ในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราอยู่ในสมรภูมิรบเลย เพราะว่าตลาดเนี่ยผันผวนค่อนข้างที่จะมาก ถ้ายังจำกันได้ตอนช่วงเปิดปีมาเนี่ยก็ถือว่าเรามีประเด็นบวกจากในส่วนของสงครามการค้าเนี่ยระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยที่เหมือนจะมีการยุติลงได้ชั่วคราว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ภาพของตลาดหรือว่า SET Index ปรับขึ้นไปทำจุดสูงสุดแถวๆบริเวณช่วง 1,600 แต่อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นมีประเด็นในส่วนของโควิด -19 ที่เข้ามากระทบถัดมาเนี่ยก็คือการเจรจาตัดลดกำลังการผลิตระหว่างรัสเซียกับกลุ่ม OPEC ที่คุยกันไม่รู้เรื่องทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะฮะปรับลงค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุด ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยประมาณสัก 15 เหรียญได้ 2 องค์ประกอบนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่หลายๆฝ่ายเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ก็เลยเป็นแรงกดดันทำให้ SET Index ปรับลดลงไปเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดตรงบริเวณช่วง 969 จุด หรือว่าปรับลดลงไปเนี่ยนะฮะมากถึง 38% เลยทีเดียว หลังจากนั้นในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมา SET Index จะเริ่มฟื้นกลับตัวขึ้นมาได้ จนปัจจุบัน SET Index ก็กลับมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,340 จุดแล้ว ซึ่งถ้ามาดูผลตอบแทนทั้งปี ตลาดหุ้นบ้านเรา ถือว่าตอนนี้ติดลบน้อยลงจากเดิมเนี่ยเคยลบที่ 38% ตอนนี้ก็มาติดลบเหลือ 13% แล้ว ขณะที่ถ้ามาดูในส่วนของทิศทาง fund flow บ้าง นักลงทุนต่างชาติ ปีนี้ 5 เดือนก็ยังเป็นภาพของการขายสุทธิบ้านเราอยู่ขายกันไปแล้ว 1.98 แสนล้าน หรือว่าคิดเป็น 6,200 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าไปเทียบกับเพื่อนบ้าน ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยโดนขายหนักเป็นอันดับ 3 รองจากตลาดหุ้นไต้หวัน แล้วก็เกาหลีใต้ที่ถูกขายสุทธิไป 21,000 ล้านเหรียญ ขณะที่กลุ่มทิปก็โดนขายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ก็โดนขายไปประมาณ 1,000 ล้านเหรียญ ตลาดหุ้นอินโดนีเซียโดนขายกันไป 767 ล้านเหรียญ รวมแล้วเนี่ยนะฮะทั้ง 5 เดือนต่างชาติก็ขายสุทธิในภูมิภาคไปแล้ว 50,000 กว่าล้านเหรียญ ก็ต้องบอกว่ามากที่สุดในรอบอย่างน้อยๆเนี่ย3ปีเลยทีเดียว ประเด็นที่ต้องติดตามในเดือนมิถุนายนเราโฟกัสหลักๆไปที่ 4 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือหลังจากที่เราคลายล็อกในทางธุรกิจไป 3 เฟสกำลังซื้อของบ้านเราจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน ขณะที่ประเด็นที่ 2 เรื่องของมาตรการฟื้นฟูจากภาครัฐ จะออกมาตรการอะไรมาช่วยบ้าง อย่างเช่นเนี่ยในช่วงสัปดาห์ก่อนเราเห็นว่าทางภาครัฐเนี่ยเริ่มมีออกมาเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่บอกว่าเตรียมจะออกคูปองให้ส่วนลด 50% ในการเที่ยวในประเทศ หรือมาตรการลดหย่อนภาษีอื่นๆ ประเด็นที่ 3 เรื่องของ Second Wave ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราหลังจากที่กิจกรรมดำเนินเศรษฐกิจเนี่ยถ้ามัน ต่อเนื่องมากขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้อจะขึ้นหรือเปล่า ประเด็นสุดท้ายอันนี้สำคัญก็คือเรื่องของ trade war ระหว่างสหรัฐกับจีนจะกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหรือเปล่า เพราะว่าดูจากท่าทีล่าสุดมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์กับจีนสหรัฐเนี่ยนะมันจะเป็นภาพของการตึงเครียดมากขึ้น หลังจากที่จีนมีการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่กับฮ่องกง ซึ่งต่อมาเนี่ยดูเหมือนทางฝั่งสหรัฐเองจะไม่ค่อยพอใจ แล้วก็เตรียมที่จะแถลงมาตรการ sanction จีนเพิ่มเติม ซึ่งสิ่งที่เราต้องติดตามเนี่ยคือเรื่องของการขยายมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐไปใน sector อื่น ๆ อย่างเช่นภาค Financial Sector เนี่ยที่เราเห็นก็คือว่าช่วงก่อนหน้าทางวุฒิสภาสหรัฐเขามีการผ่านร่างกฎหมายที่จะสามารถที่จะ delist ตัวบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐได้ ซึ่งตอนนี้ process ของเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการพิจารณาในสภาล่าง สิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในเดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของ valuation ตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่เราเริ่มให้น้ำหนักมากขึ้นแล้ว ระดับดัชนีปัจจุบันที่บริเวณ 1,340 จุดเนี่ยก็ต้องบอกว่า expected PE ของ Set Index เนี่ยมันขึ้นมาระดับ 21 เท่าแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สูงกว่าภูมิภาคที่อยู่ในระดับ 11 ถึง 17.5 เท่า ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามองว่าเราไปใช้ตัว earning ปีหน้าเนี่ย PE ของบ้านเราก็จะอยู่ที่ระดับ 17.4 เท่า ถือว่าเป็นระดับที่ไม่ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบแบบนี้เราก็เลยเชื่อว่าภาพของทิศทางของ Fund Flow เนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นภาพที่ยังไม่น่าจะไหลเข้ามา เนื่องจาก valuation ที่ค่อนข้างแพง สิ่งที่เราจะต้องคาดหวังว่า Set Index จะต้องขึ้นไปได้มากกว่านี้ แรงขับดันหลักๆ จะต้องมาจากแรงซื้อจากนักลงทุนในประเทศเป็นสำคัญ ก็คงจะโฟกัสไปที่แรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันในประเทศ พอเราไป track เรื่องของการซื้อของนักลงทุนสถาบันในประเทศในช่วง 3 เดือนหลังสุดที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าแรงซื้อเนี่ยจะค่อนข้างแผ่วลง แรงซื้อสุทธิในเดือนมีนาจะซื้อไป 4.2 หมื่นล้าน ถ้ามาเดือนเมษาแรงซื้อสุทธิเหลือ 2.4 หมื่นล้าน เดือนพฤษภาแรงซื้อก็แผ่วลงอีกเหลืออยู่ที่ 1.8 หมื่นล้าน ประกอบกับความเสี่ยงของบ้านเราเนี่ยในเชิง valuation ที่แพงอยู่แล้ว ถ้ามีประเด็นลบอะไรเข้ามาสะกิดผมว่ามันอาจจะทำให้ภาพของ Set Index มีโอกาสที่จะเป็นภาพของการปรับฐานได้ เดือนมิถุนายนนี้เรามองกรอบการเคลื่อนไหวของ Set Index จะมีแนวรับอยู่ที่ 1,250 จุด ส่วนแนวต้านจะอยู่ตรงบริเวณช่วง 1,390 จุด ในแง่ของ Upside กับ Downside เนี่ย ถ้าเทียบกันบนฐานที่ดัชนีเนี่ยอยู่ตรงบริเวณช่วง 1,340 จุดเนี่ย ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยภาวะ Downside มันเหมือนกับจะมากกว่า Upside เพราะฉะนั้นการลงทุนในเดือนมิถุนายนนี้เรามองว่าคงจะต้องเป็นอะไรที่เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในเดือนมิถุนาเราจะเน้นไปที่หุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง แล้วก็มีปันผล support โดยหุ้นแรกเราเลือกไปที่ Advance ที่ปันผลปัจจุบันเนี่ยก็ยังจ่ายอยู่ในระดับ 3.5 ถึง 4% โดย Fair Value ที่เราประเมินไว้อยู่ที่ 210 บาท ก็เลือก BBL ที่ปันผลปัจจุบันก็อยู่ที่ 6%แล้วก็ในเชิง valuation ยังค่อนข้างที่จะถูก ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย price to book อยู่แค่ 0.5 เท่าเท่านั้น โดยเราประเมินแฟร์ไว้ที่ 194 บาท TTW ปันผลปัจจุบันอยู่ที่ 4.4%เราประเมินแฟร์ไว้อยู่ที่ 15.1 นอกจากนี้เนี่ย TTW อาจได้ sentiment บวกหนุนจากการที่เป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะถูกเข้าคัดเลือกคำนวณใน Set 50 Index ในช่วงครึ่งปีหลัง BCPG ที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือ earning growth ปีนี้อยู่ที่ 18%เมื่อเทียบกับปีก่อน ยังจ่าย dividend yield ถึงในระดับ 4%แล้วเราประเมิน fair value ไว้อยู่ที่ 19.70 บาท ถัดมาก็เป็นปตท. จ่ายปันผลถึง 4.5% fair value อยู่ที่ 42 บาท TVO ที่จ่ายปันผลในระดับ 6.5% นะครับ fair value อยู่ที่ 30 บาท และสุดท้ายเราเลือกไปที่ BDMS แม้ปันผลปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสัก 1%แต่เรามองว่าทิศทางผลประกอบการในระยะถัดไปมีโอกาสที่จะฟื้นตัว เราเห็นภาพของผู้ป่วยในประเทศที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา หลังจากเรื่องของโควิดในบ้านเราคลี่คลาย เราก็เชื่อว่ากลุ่มลูกค้าต่างประเทศก็จะเริ่มทยอยเข้ามา ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ภาพของตัว BDMS ผลประกอบการเนี่ยน่าจะเริ่มฟื้นได้ เราประเมิน Fair Value ของ BDMS ปีนี้ไว้อยู่ที่ 23.80 บาท หุ้นที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ Delta ที่ราคาปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเกินแฟร์ที่เราประเมินไว้ค่อนข้างมาก โดยเราประเมิน Fair Value ของ Delta ไว้อยู่ที่ 37 บาท และสุดท้ายนะครับคือ LPN ที่ราคาหุ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ตอบรับข่าวดีไปเยอะจากเรื่องของการจ่ายปันผลพิเศษทำให้ราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นไปเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกว่า 60% ถือว่าเกินกว่ามูลค่าทางพื้นฐานที่เราประเมินไว้ที่ 3.4 บาท เพราะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้แนะนำนะครับว่าอย่าไปไล่ราคา